กับประชาหลังจากนั้นเราก็จะถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็จะเริ่มกิจกรรมกันนะครับ ในส่วนของถุงดำของไม้กวาดนี้ก็คงจะมาสมทบอีกนะครับ แล้วก็บริการน้ำดื่มด้วยนะครับ รถก็จะวิ่งบริการนะครับ
โลดล่องเหล่าอยู่ นะคะพอดี พอดีช่วงนี้ป่วยนะคะ ป่วยมาค่อนข้างนานเป็นสิงหาคมนะคะ เป็นช่วงของวันแม่แห่งชาตินะคะ ไม่ว่าจะหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วนะคะ คณะผู้บริหารข้าราชการสมาชิกสภานะคะ ก็เรานะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นโครงการนะคะ บุญ
แล้วก็มีสถานีนะคะเพื่อที่มาแต่งก่อร่างสร้างตัวมาแล้วแล้วเมื่อไม่นานนี้นะคะก็มีที่มานะคะ
เทศบาลอยากเห็นนะคะ ไม่อยากเห็นนะคะว่าเราทำแล้วผู้ประชาชนนะคะที่มีบ้านนะคะ มีบ้านไหน โดยเทศบาลไม่ต้องไปกำกับดูแล มันก็จะสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องขอฝากทุกท่าน แล้ววัน
ขยับรถมาให้ตากล้องให้หลังรถถ่ายรูปหน่อย ได้ไหม ได้กันปะ เดินค่อยๆเดินไปเลยค่อยๆเดินเก็บมาเลยจ้า เดินเก็บมาเลยเดินมาเลย ไม่มีขยะเอาขวดน้ำขวดน้ำเก็บใส่ถุงใส่ถุง ดำถุงดำถุงดำ ขอยืมถุงดำ
ไปกดพุงไป
เอาไปเนี่ยพอยัง